ปี 2567 ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตร วัฒนธรรม มาชิมอาหารอร่อย มาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโคะ มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลา มากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ สอบถามข้อมูลโทร 080 705 5558 สนับสนุนโดยจังหวัดสงขลา กลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา ให้การสนับสนุนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านผู้ว่าสมนึก พรหมเขียวนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ วันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมผู้ว่าพาเที่ยวครั้งที่ 1 นะครับ ท่านผู้ว่าสมนึก พรหมเขียวกำหนดให้จัดผู้ว่าพาเที่ยวเนี่ย สี่ครั้งนะครับ สี่มุมเมือง สี่ทิศของจังหวัดสงขลา โดยเริ่มเส้นทางที่ 1 ในวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับ ก็คือเส้นทางคาบสมุทรสทิงพระ ตั้งแต่ระโนด สทิงพระ สิงหนคร แล้วก็มาเมืองบ่อยาง สงขลา เป็นเส้นทางตามรอยสงขลาสู่มรดกโลกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสงขลาได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกจริงเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรวมเอาเมืองโบราณพังยางที่ระโนด เมืองโบราณศรีหยัง เมืองโบราณปะโคะนะครับ แล้วก็มายังเมืองเก่าสิงหนครหัวเขาแดง แล้วก็ไปเมืองเก่าบ่อยางสงขลานะครับ ทั้งเส้นทางนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางสงขลาสู่มรดกโลก ซึ่งผู้ว่า สมนึก พรหมเขียว ก็จะพานักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชุมชน ไปสำรวจไปเรียนรู้นะครับ ในวันที่ 10 เมษายนนี้ ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เต็มที่แล้วนะครับ รับเพิ่มไม่ได้แล้ว ถ้าใครอยากจะไปร่วมท่องเที่ยวกิจกรรมชุมชนกับท่านผู้ว่าสมนึก พรหมเขียวเนี่ย ก็ค่อยจองรอบที่ 2 รอบที่ 2 เนี่ยเป็นเส้นทางอำเภอสะเดา อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ สะเดา นาทวี สะบ้าย้อยนะครับ ในช่วงของการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนดีๆ ของจังหวัดสงขลาในวันนี้เนี่ยนะครับ รายการท่องเที่ยวชุมชนจะพาท่านผู้ฟังเนี่ยไปรู้จักนะครับ บ้านเกิดของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ที่จำลองมาตั้งไว้กลางเมืองสงขลานะครับ พิพิธภัณฑ์ธำมรงค์สงขลานะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมอบหมายให้น้องๆ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ พาไปเที่ยวชม พาไปเรียนรู้นะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักของดีเมืองสงขลา ได้รู้จักประวัติศาสตร์นะครับ ได้รู้จักปูชนียบุคคล ได้รู้จักคนดีๆ ของสงขลานะครับ ไปในช่วงท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ วันที่ 10 นี้ จุดแรกเราจะเริ่มต้นที่สิงหนคร ร้านมะม่วงเบาคาเฟ่ หลังจากนั้นเราจะไปเมืองโบราณศรีหยัง เราจะไปเมืองโบราณพังยาง แล้วก็มาจุดที่ 3 เมืองโบราณศรีหยัง แล้วก็จะไปกินข้าวนะครับ ล่องแพคลองรี กินกุ้งสามน้ำ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปเรียนรู้เมืองโบราณพะโคะ ไปเรียนรู้กิจกรรมตามรอยหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วเราก็จะมาที่เมืองเก่าหัวเขาแดง เราจะมากินมื้อเย็นที่ริมทะเลสาบสงขลา เรียนรู้สองฝั่งทะเลสาบ ทั้งเมืองเก่าหัวเขาแดงและเมืองเก่าบ่อยางนะครับ เราไปติดตามเรื่องราวดีๆ ของพิพิธภัณฑ์ธำมรงค์สงขลา กับน้องๆ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ นำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่ให้เราได้ฟังกันนะครับ ไปติดตามรับฟัง ส่วนผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นศาลากลางจังหวัดสงขลา ไปทำงานต่อตามภารกิจต่างๆ ของวันนี้นะครับ ไปติดตามกันเลยท่านผู้ฟังครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพงษ์ อินทรเจริญครับ
และผมนายชคระ แป้นสุขครับ
ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ธำมรงค์สงขลานะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราก็จะพาไปเยี่ยมชมด้านในนะครับผม ประวัติความเป็นมาของที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นสถานที่สำคัญนะครับของจังหวัดสงขลาเลยครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆ นะครับ ที่นี่ก็อยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาครับผม ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยครับ ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ธำมรงค์จังหวัดสงขลานะครับ เรามาทำความรู้จักกับพี่เจ้าหน้าที่ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัลปังหา อ่อนทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อพู่กัน เป็นนักศึกษาฝึกงานดูแลอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับ ก็อยากทราบว่าพิพิธภัณฑ์ธำมรงค์สงขลานะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
ประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ เดิมทีเป็นบ้านพักของรองอำมาตย์โทขุนวินิจทัณฑกรรม หรือนายบึ้งติลสุรานนท์ ที่เป็นพ่อของท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์นั่นเองค่ะ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ จำลองขึ้นมาใหม่ในปี 2530 เพื่อที่จะจำลองสถานที่เกิดของท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษของประเทศไทย และซึ่งเป็นชาวจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ คำว่าพระธรรมรงค์นะคะ ก็คือตำแหน่งเก่าข้าราชการกรมราชทัณฑ์ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นราชธานี โดยมีพ่อของท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์ดำรงตำแหน่งนั้นควบคู่กับตำแหน่งพัสดีค่ะ แต่ต่อมาในปี 2479 ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกรมราชทัณฑ์ จึงทำให้ตำแหน่งพระธรรมรงค์ถูกยกเลิกไปนั่นเองค่ะ
แล้วที่เราเห็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ กันที่นี่นะครับ มันเป็นของที่ป๋าเปรมเคยใช้เลยใช่ไหมครับผม
จริงๆแล้วข้าวของเครื่องใช้ที่เห็นนะคะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่จำลองขึ้นมาค่ะจะมีทั้งของท่านแล้วก็ของบิดาของท่านด้วยค่ะแต่ว่าส่วนมากที่เราเห็นกันนะคะก็จะได้มาจากฝีมือนักโทษในเรือนจำค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 4 โมงเย็นค่ะแต่ว่าจะปิดทำการในวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเข้าชมที่นี่มีการเก็บหรือเปล่าครับ
การเข้าชมที่นี่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นคนทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคนที่เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เป็นคนสัญจรไปมาทั่วไปแล้วก็จะมีทั้งคณะทัวร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเองค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ผู้กันมากเลยนะครับที่วันนี้ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์จังหวัดสงขลาให้แก่พวกเราทุกๆคนในวันนี้นะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องแรกกันก่อนเลยก็ได้นะคะ เป็นห้องครัวค่ะห้องทำครัวในสมัยก่อนเราจะเห็นเด่นชัดๆเลยก็คือจะมี เครื่องปั้นดินเผาแล้วก็จะมีกระต่าย มีกระบวยสำหรับใส่น้ำแล้วก็มีโม่มีครก กระทะทองเหลืองถาดที่เป็นเครื่องทองเหลืองแล้วก็ใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นฝาชีค่ะ แล้วก็ในห้องครัวนะคะจะมีโอ่งไว้สำหรับใส่น้ำไว้สำหรับทำอาหาร อันนี้จะเป็นตู้กับข้าวค่ะห้องนี้ก็จะเป็น จำลองแบบจำลองห้องคลอดค่ะแต่ก่อนเขาจะคลอดหมอตำแยนะคะในสมัยโบราณ ขวามือที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นเหมือนรถเข็นเนี่ยค่ะจะเป็นรถเข็นเด็กสมัยโบราณที่คนโบราณเขาคิดค้นทำขึ้นมาค่ะเพราะว่าเขาไม่มีรถเข็นเหมือนปัจจุบันเราส่วนบนต่างนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็นข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ในสมัยก่อนๆค่ะ ก็จะมีทั้งปืนแล้วก็หอกแล้วก็ดาบอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้จะเป็นหมอนไม้ค่ะในสมัยโบราณ ตะเกียงสีแดงๆที่เห็นก็เป็นตะเกียงเจ้าพายุในสมัยก่อนค่ะเพราะว่าเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ อันนี้จะเป็นเขาวัวค่ะไว้สำหรับประดับบ้าน อันนี้เขาจริงๆค่ะ ส่วนโซนข้างในนี้ก็จะเป็น โซนที่อยู่กันปกติค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นป้ายลำดับสกุลวงศ์ของติลสุรานนท์ค่ะก็จะมีกันทั้งหมด8คนพี่น้องท่านป๋าเปรมจะเป็นคนที่6ค่ะ ส่วนรูปปั้นที่เห็นนี้ก็จะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ท่านป๋าเปรมค่ะข้างหน้านี้เลยนะคะก็จะเป็น ห้องนอนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของคุณพ่อป๋าเปรมค่ะก็เกี่ยวกับงานของกรมราชทัณฑ์นะคะรูปถ่ายที่เห็นติดฝาผนังอยู่นี้นะคะด้านบนสุดเลยก็จะเป็นคุณแม่แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นรูปพี่น้องของท่านป๋าเปรมค่ะส่วนป๋าเปรมจะอยู่รูปสุดท้ายด้านขวามือสุดค่ะ หีบที่เห็นนะคะสองอันนี้หีบด้านบนนี้ก็จะเป็นหีบสำหรับใส่สมบัติค่ะแล้วก็หีบด้านล่างนี้ก็จะเป็นหีบสำหรับใส่เสื้อผ้านะคะก็คือเป็นเหมือนกับกระเป๋าเดินทางเขาในสมัยก่อนนะคะเขาจะมีข้างๆไว้ยกเพื่อที่จะแบบว่าใช้ในการเดินทางค่ะ ตู้นี้ก็ไม่ได้เก่ามากค่ะ มามีตอนที่ท่านป๋าเปรมอาศัยอยู่แล้ว ส่วนโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งในสมัยโบราณเหมือนกันค่ะ นาฬิกาด้านบนก็เป็นนาฬิกาที่ใช้ในสมัยโบราณค่ะ เตียงก็จะเป็นเตียงลักษณะในสมัยก่อนเลย ในสมัยก่อนก็จะมีเตียงลักษณะแบบนี้ค่ะ เก้าอี้ที่เห็นเด่นๆตั้งอยู่กลางห้องนะคะ เป็นฝีมือจากนักโทษในเรือนจำค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะมีราวตากผ้าที่อยู่ใกล้ๆกับหีบสมบัติและก็หีบใส่เสื้อผ้าค่ะ ส่วนที่เราเห็นเป็นไม้ๆนี่นะคะ เอาไว้สำหรับรีดผ้าในสมัยโบราณค่ะ ตอนนั้นเขานุ่งสไบกันนะคะ เขาเรียกว่าเอาไว้อัดจีบผ้ามากกว่า เพราะว่าเราต้องยกแผ่นสี่เหลี่ยมๆนี้ขึ้นนะคะ หมุนคลายแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็หมุนกลับเพื่อที่ว่าจะล็อกผ้าให้มันแน่น แล้วก็อัดแล้วก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะเป็นเหมือนการอัดจีบผ้า อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะมีพัดลมเก่าๆวางด้านบนนะคะ อันนี้ก็มาในรุ่นป๋าเปรมแล้วค่ะ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นเช่นหมากสำหรับใส่ของ แล้วก็ตะกร้าสำหรับใส่ข้าวของเครื่องใช้ ส่วนด้านล่างสุดนี่ก็จะเป็นโถค่ะ ไว้สำหรับใส่ฉี่ใส่อะไรแบบนี้ ที่มีเครื่องดนตรีประดับเนี่ยค่ะ เพราะว่าท่านป๋าเปรมเป็นคนชอบเล่นดนตรีค่ะ ส่วนไม้เท้าที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นของคุณพ่อป๋าเปรมค่ะ กับหมวก ที่บอกถึงอำนาจของคนในสมัยก่อนค่ะ หมวกนี้ก็เปรียบเหมือนแฟชั่นเลยค่ะ ในสมัยนั้น ส่วนรูปปั้นนี้ที่เห็นนะคะ เป็นรูปปั้นของรัชกาลที่ 6 ค่ะ ซึ่งเป็นผู้พระราชทานนามสกุลติณสูลานนท์มาให้ค่ะ ด้านในสุดนะคะ ก็จะมีห้องโถงก่อนจะถึงห้อง
ปี 2567 ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตร วัฒนธรรม มาชิมอาหารอร่อย มาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโคะ มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลา มากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ สอบถามข้อมูลโทร 080 705 5558 สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา